กับผมนายนพคุณ รัฐผไท สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ อนุญาตให้นำระเบียบวาระ ร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสช.ที่ 19/60 เรื่องการปฏิรูปการศึกษา ของกระทรวงศึกษาในภูมิภาค ลงวันที่ 3 เมษายน 2560 มาพิจารณาในวันนี้นะครับ ผมคิดว่า ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศ 450,000 คน คงกำลังติดตามและเฝ้าดู การพิจารณากฎหมาย ของทั้ง 6 พรรคการเมืองที่นำเสนอต่อท่านประธานในวันนี้นะครับ แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของคำสั่งคสช.ที่ 19/2560 เนื่องจาก เพื่อนสมาชิกบางท่านอาจจะไม่มีเวลาได้ศึกษานะครับผมก็ใคร่ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักเล็กน้อยในการอธิบาย รายละเอียดและโครงสร้างของคำสั่งคสช.ที่ 19/60 นะครับซึ่งต่อไปผมก็จะขออนุญาตท่านประธานได้ เรียกว่าเป็นคำสั่งที่ 19/60 นะครับ คำสั่งนี้ มีโครงสร้าง ระดับชาติคือคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูป ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเป็นประธานนะครับก็มีอำนาจในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการบริหารงานบุคคล ในเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ก็มีอำนาจ ครบถ้วน ตามความจำเป็นของคณะกรรมการปฏิรูปเนี่ยครับ ต่อไปก็คือเรื่องกสจ.ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนะครับ ซึ่งกสจ.หรือคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และมีศึกษาธิการจังหวัดเป็นเลขานุการนะครับ ก็มีหน้าที่ เช่นเดียวกันกับระดับชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหน้าที่ในการกำกับดูแล การบริหารราชการของส่วนราชการศึกษา ในภูมิภาค ทุกส่วนที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ถือว่ามีอำนาจหน้าที่มากต่อไปก็เป็นเรื่องของ ภาคนะครับ การบริหารราชการแบบภาค ซึ่งผมคิดว่า มีเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงเท่านั้นคือทหารตำรวจแต่ไม่คิดว่าจะมีในยุคนี้นะครับจะมีการบริหารราชการแบบภาคเกิดขึ้นในกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็อันนี้ก็จะฝากกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ เขตพื้นที่การศึกษาซึ่ง เป็นหัวใจของการนำเสนอกฎหมายในวันนี้นะครับ ทั่วประเทศมีเขตพื้นที่การศึกษา 245 เขต ดูแลครูบาอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ประมาณ 450,000 คนนะครับแล้วก็ดูแลโรงเรียนประมาณ 30,000 โรงเรียนด้วยกันนะครับ เหตุที่นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมตามคำสั่งที่ 19/60 เนี่ย ก็เป็นหลักการใหญ่สำคัญของร่างที่กระผมและสมาชิกพรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคอื่นได้ร่วมกันนำเสนอท่านประธานในวันนี้นะครับ หลักการที่หนึ่งก็คือ หลักการ แก้ไขเพิ่มเติม ข้อคำสั่งคสช.ข้อ 8 วงเล็บ 1 นะครับ โดยแก้ไข ให้กฎหมาย สำคัญเกี่ยวกับการศึกษา 3 ฉบับ อันได้แก่กฎหมายการศึกษาแห่งชาติ กฎหมาย ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการบริหารงานภูมิภาคและระเบียบของ ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ กฎหมายทั้ง3ฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายหลักของ การบริหารราชการการศึกษาในภูมิภาค คำสั่งคสช.ที่ 19/60 เนี่ย ได้ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกสจ.นะครับซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ก็ขอแก้ไข ตามร่างมาตรา 3นะครับของร่างพระราชบัญญัติ ของกระผมเนี่ย ตามร่างมาตรา 3 ให้ เปลี่ยนมาเป็นอำนาจหน้าที่ของเขตพื้นที่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาแทนนะครับ เหตุผลซึ่งจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานต่อไปนะครับ หลักการ ข้อที่2เนี่ย เป็นเรื่องของการยกเลิกมาตรา 53 เรื่องการบริหารงานบุคคล ของ ศึกษาธิการจังหวัดนะครับซึ่งแต่เดิมนั้นการบริหารงานบุคคลการบรรจุแต่งตั้งเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของ คณะกรรมการอคคส.เขตพื้นที่ โดยมีผู้อำนวยการเขตพื้นที่เป็นเลขานุการนะครับอคส.เขตพื้นที่ประกอบด้วย บุคคลหลายฝ่ายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ มีประสบการณ์ด้านกฎหมายด้าน ในเรื่องของ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง คณะกรรมการอคส.เขตพื้นที่กับ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่เป็นการคานอำนาจกัน นะครับเพื่อไม่ให้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานั้น ทำงานเพื่อให้เกิดความรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับบุคลากรทางการศึกษา หลักการนี้ก็เป็นไปตามร่าง พระราชบัญญัติตามมาตรา 7 และมาตรา 8 และมาตรา 9 คือ โดยภาพรวมก็คือคืนอำนาจการบริหารงานบุคคล จาก ศึกษาธิการจังหวัดเอาไป ให้อคส.เขตพื้นที่ และ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั้งมัธยมและมัธยมนะครับเอาไปดูแล ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เกิดข้อดีก็คือเกิดความรอบคอบ เกิดการมีส่วนร่วมของ บุคลากรในเขตพื้นที่ นะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นหลักการกระจายอำนาจนะครับ แต่เดิมนั้นที่ก่อนจะแก้ไขเนี่ย ก็เป็นอำนาจของกสจ.แล้วก็ศึกษาธิการจังหวัด ถือว่าเป็นการรวมศูนย์อำนาจที่จังหวัดนะครับก็เป็นการยากที่จะดูแล เท่ากับว่าผู้ว่าราชการจังหวัด77คนเนี่ย ดูแลบุคลากรทางการศึกษาถึง 450,000 คน 30,000 โรงเรียนก็เป็นไป คิดว่า ข้อมูลหรือความรวดเร็วในการ ปฏิบัติงานความมีประสิทธิภาพเนี่ย คงจะสู้เขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ใกล้ชิดแล้วก็ รู้ปัญหาในเขตพื้นที่นะครับ ผมขอย้อนกลับไปถึงหลักการข้อที่หนึ่งที่ ให้กฎหมายอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหลักการศึกษา3ฉบับ ให้เป็นหน้าที่ของกสจ.เนี่ย ทำให้เมื่อมีการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ย ทำให้ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยไม่มีอำนาจตามกฎหมายในการทำงานนะครับ แม้ว่า กระทรวงศึกษาธิการ ถือเป็นราชการส่วนกลางจะสั่ง เขตพื้นที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ หรือกสจ.หรือผู้ว่าราชการจังหวัดจะสั่งเขตพื้นที่ทำงาน ก็อาจจะเสี่ยงต่อมาตรา157ได้เพราะว่า เขตพื้นที่ การศึกษาไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะปฏิบัติหน้าที่แต่ขณะเดียวกันกสจ.ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงตามกฎหมาย กลับไม่ทำกลับไปให้เขตพื้นที่ทำ แม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับ ก็อาจจะทำผิดกฎหมาย157ได้ เรื่องนี้ตรงกับวิทยานิพนธ์ของ ระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งคสช.ที่ 19/60 เนี่ยว่า ถ้าเกิดใช้ไปเนี่ยอาจเสี่ยงต่อการฟ้องร้อง เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติได้ในมาตรา 157 นะครับเพราะฉะนั้นหลักการ2ข้อ สำคัญเนี่ยก็สอดคล้องกับเพื่อนสมาชิกอีก5พรรคการเมืองที่นำเสนอต่อ สภาในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เกิดความคล่องตัวและถูกกฎหมายด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบ กับกระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยมี นายอำเภอเป็นแม่ทัพในกองนะครับ ประมาณ800คน เขาไม่เคยกระทรวงมหาดไทยไม่เคยลดริดรอนหรือตัดอำนาจของแม่ทัพในกองของตัวเอง ขณะเดียวกันมีแต่เพิ่มอำนาจให้ ถ้าหากเปลี่ยนรัฐบาลรัฐบาลมีนโยบาย มากขึ้นก็จะมอบหมายให้นายอำเภอ อำนาจในการบริหารงานมากขึ้น นะครับอันนี้ก็ผิดกับกระทรวงศึกษา มีแม่ทัพในกองเหมือนกัน245เขต แต่กลับไม่ให้ทำหน้าที่ใดๆเลยนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นผลเสียต่อ การศึกษาของภูมิภาคเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมก็มีข้อสังเกตว่า สายการบังคับบัญชาเนี่ย มันเป้าหมายมันไม่เหมือนกันนะครับกระทรวงทบวงกรมอื่นๆเนี่ยเป้าหมายคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สายการบังคับบัญชาจึงมีความจำเป็น แต่กระทรวงศึกษานั้นไม่มีความจำเป็นในเรื่องของสายการบังคับบัญชามากนัก เพราะว่าเป้าหมายของกระทรวงศึกษาคือให้การศึกษาสร้างคนสร้างอนาคตของเยาวชน เพราะฉะนั้นสายการบังคับบัญชาก็ มีความจำเป็นน้อยลงนะครับก็ขอกราบเรียนโดยสรุปว่า งานของกสจ.หรืองานของศึกษาธิการจังหวัดนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า บางส่วน นะครับอำนาจการบริหารงานอำนาจการ งานบุคคลเนี่ยจะมอบหมายให้เขตพื้นที่เอาไปทำเนี่ย งานของศึกษาธิการจังหวัด ตามคำสั่งคสช.เนี่ย ยังมีเหลืออีกมากมายนะครับมีทั้งหมด11ข้อ แต่ว่าตัดไปให้เขตพื้นที่แค่ข้อเดียวนะครับ อย่างเช่นงานการกำกับดูแล อาชีวะกศน.โรงเรียนเอกชน การศึกษาพิเศษก็ อยู่ในภาระหน้าที่ของศึกษาธิการจังหวัด ที่ต้องดูแลต่อไป รวมทั้งการเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัดก็ มีอำนาจ เหมือนเช่นเดียวกับหัวหน้าส่วนราชการอื่นๆก็ไม่ได้อำนาจก็ไม่ได้ ลดน้อยลงแต่ประการใดนะครับ ก็ขอเรียนด้วยประการสุดท้ายว่า กระทรวงทบวงกรมอื่นนั้นจำเป็นต้อง มีนักปกครองเพื่อให้งานบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่กระทรวงศึกษานั้นไม่จำเป็นเพราะว่ามี ภารกิจที่สำคัญกว่านั้นมากก็คือ มีหน้าที่สร้างนักปกครองนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนักปกครอง นะครับอันนี้ก็ขอฝากแนวคิดให้กับ กระทรวงด้วยว่า อย่าไปเน้นสร้างสายการบังคับบัญชาให้ศึกษาธิการจังหวัดเพราะว่าอุดมการณ์และแนวคิดปรัชญาเป้าหมายในการทำงานของกระทรวงศึกษานั้น สูงส่งอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง ไปสร้างสายการบังคับบัญชาเหมือนกระทรวงทบวงกรมอื่นครับขอบพระคุณครับ